และในที่สุด
โอ้ยเหี้ย
และแล้ว <laughs> และแล้วและในที่สุด เราก็
มาถึงแล้ว
ทำไมเขาไม่มาส่งเราบนนะ เขาต้องให้นักท่องเที่ยวได้ survival เดินมา
โอ้
ว้าว ว้าว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
ดูไอ
โอ้เย็นแล้วเนาะ เย็นไหมครับ
เย็น
ตื่นเต้นไหมครับ
คุ้มค่ากับการ
คุ้มค่าไหมครับ
เดิน
คุ้มค่าวันนี้คุ้มค่าแล้ว ภารกิจสำเร็จ วันนี้ภารกิจสำเร็จแล้วครับ โอ้โห โอ้โห น้ำมันจะเป็นไอปลิวออกมาอย่างนี้เลยครับ น้ำจะปลิวออกมาเลยนะ อย่างสวยอะ่ะ สัมภาษณ์นะครับ
สับ
สัมภาษณ์นะครับคุ้มไหม
คุ้ม
คุ้มแค่ไหนครับดูเหงื่อ <laughs> ดูเหงื่อ
สุดยอด
ยอด เดินไปนู่นไหม
เดี๋ยว
เดินสะพานไหม
ขอถ่ายมุมนี้ก่อน โอ๊ย
ไปท่านไปสะพานดีกว่า ไปรับไอลมเย็นเย็นเย็นดีกว่า ขอถ่ายแน่นอน